สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับลองมาเทรดนะครับหรือว่าวิเคราะห์ทองคำในสัปดาห์หน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับรวบรัดเลยแล้วกันนะคะปิดจบสัปดาห์ที่แล้วนะครับทองคำนะฮะก็ทำ pattern กลับตัวนะครับทำให้ไที่บริเวณ 2,664 เอาไว้ แล้วก็กลับตัวลงมาทดสอบบริเวณ 2,635 นะครับก็ break low เดิมแล้วนะครับ วันจันทร์นะครับมีแนวโน้มนะครับว่าทองคำเนี่ยนะฮะจะเด้งขึ้นมาทดสอบที่ในส่วนของแนวต้านสินะฮะแนวต้านสำคัญนะครับหรือว่าเป็น supply zone สำคัญนะครับที่บริเวณนะฮะ2,600 นะครับ44 ถึง 2,646 เนาะนะฮะซึ่งบริเวณนี้นะครับก็ถ้าหากว่าขึ้นมาเนี่ยไม่ผ่านนะครับ44 ถึง 46 เนี่ยไม่ผ่านนะครับแน่นอนครับมีโอกาสที่ทองคำจะย่อหรือกลับตัวลงได้เลยนะครับแนวรับแรกโซนแรกผมมองว่า 30 เอาไม่อยู่นะครับมีโอกาสร่วงลงไปถึงบริเวณที่2,622 นะครับแล้วก็หรือบริเวณ 2,628 ก่อนนะครับ ถ้าร่วงลงมา 2,600 นะครับ28 นะครับหรือทะลุลงมาถึง 2,622 ได้นะครับก็มีโอกาสที่จะเป็น sideway down ลงมาแทนนะครับแนวรับที่2นะครับก็คือบริเวณ 2,622 ขอโทษครับแนวรับที่2นะครับก็คือบริเวณที่ 2,600 นะครับโซนเดิมนะถึง 2,608 นะครับแนวรับที่ 2 2,600 ถึง 2,608 นะครับนี่ก็คือเป็นแนวรับสำคัญอยู่แล้วนะครับแต่มุมมองนะครับว่า ทองคำมีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นฝั่งของขาลงได้ซึ่งภายในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับหนึ่งเลยแผนแรกเลยก็คือถ้าเด้งขึ้นไปนะครับยืนเหนือ50 ไม่ได้นะครับแน่นอนครับมีโอกาสที่จะกดลงมาต่ำสุดนะครับที่บริเวณ 2,600 ถึง 2,608 หรือสัปดาห์นี้นะครับมีข่าวสำคัญเยอะมากไม่ว่าจะเป็น ADP Non Farm นะครับหรือจะเป็นในส่วนของ Non Farm ด้วยเผลอๆนะครับไม่แน่นะครับอาจจะทะลุลงไป มากกว่านี้เลยก็ได้ปรับฐานนะครับลึกสุดที่บริเวณไหนนะครับผมมองว่าอาจจะลงลึกนะครับมาถึงโซนบริเวณ 2,000 อันดับแรกเลยก็คือบริเวณ 2,576 ถึง 2,570 เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะถ้าวันนี้ ถ้าพรุ่งนี้เนี่ยเปิดตลาดขึ้นมานะครับยืนเหนือบริเวณ 2,655 ขึ้นไปได้นะครับให้ดูนะครับว่า ทองคำอาจจะไปทดสอบนะครับหรือ break high ก่อนนะครับคืออาจจะทำ pattern กลับตัวเป็นลักษณะของทำตัว M ใหม่ด้านบนนะครับนั่นก็คือขึ้นไปนะครับขึ้นไปทดสอบนะครับแล้วก็ break high เดิมนะครับที่2664นะครับอาจจะขึ้นไปถึง 2,670 นะครับแล้วก็ กลับตัวลงมาแบบนี้แทนนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยตลาดวันจันทร์เนี่ยผมมองว่าเด้งขึ้นก่อนแน่นอนนะครับแต่ว่าให้สังเกตว่าหลุดบริเวณ 1,650 ไหม ถ้าไม่หลุดนะครับ มีโอกาสร่วงลงต่อนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าใครได้ฟังบทวิเคราะห์แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมวางแผนเทรดของตัวเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับในสัปดาห์หน้าจะมีข่าวสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ADP Non Farm หรือตัว Non Farm ด้วยนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ลองเอาแผนไปปรับใช้ดูนะครับ ขอให้การเทรด ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ